คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะว่ากันด้วยเรื่องประเด็นของคู่รักออ่างก่อนหลังจากก่อนหน้านี้เมื่อวานก็นำเสนอข่าวกันไปว่ามีเพจอีซ้อขยี้ข่าว2 นะมาเปิดเผยเรื่องของคู่รักออ่างบอกผู้หญิงเป็นดารา
อา อา อา
เสร็จแล้วก็มีการลงภาพเป็นภาพแต่งงานถูกไหม
ใช่ซึ่งมันก็มีบางสื่อก็เบลอบางสื่อก็แบบเปิดเผยเลยนะชัดเจน
ก็แม้กระทั่งในเพจอีซ้อขยี้ข่าวเองก็เหมือนกึ่งๆจะเฉลยออกมาว่าที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงใคร
อืม พอก็เดาไม่ยากเป็นเขาบอกว่าอะไรออ่างเพิ่งแต่งงานกันด้วยใช่ไหมผู้หญิงเป็นดาราผู้ชายเป็นนักธุรกิจนะคนก็
แล้วเขาบอกว่าคู่รักออ่างนี้ทำไม
โยงไปโยงมา เขาบอกว่าคู่รักออ่างเนี่ยมีส่วนไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ไปกว่ามาเก๊า888เลย
คราวนี้ ก็ปรากฏว่าหวยก็ไปออกที่คุณแอร์ ภัณฑิลาที่เขาออกมาเฉลยคือไม่รู้ว่าจะพูดเฉลยได้ไหมเพราะมันก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรแต่เขาอ้างว่าเป็นคุณแอร์กับสามี
อืม เขาออกมาชี้แจงในส่วนของตัวเอง
สามีก็คือคุณ
คุณไอซ์
ก็กลายเป็นออ่าง2ตัวอย่างที่เขาบอกพอดีสมมติก็ชี้ช่องกันไปหลายคนก็คงจะตามกันว่าอ้าว
ถูกต้อง อืม
คุณแอร์ไม่ทราบเรื่องเหรอแล้วถ้าทราบเรื่องจะว่ายังไงซึ่งตามดูกันอยู่ใน IG ก็ปรากฏว่าก่อนหน้านี้คุณแอร์เขาก็มีธุรกิจร้านขายดอกไม้เนาะเขาบอกเขาตั้งใจทำมาแล้วก็วาเลนไทน์เนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนมา48ชั่วโมง
ใช่แล้วก็อย่างที่ทราบ ก็เพราะว่าช่วงนั้นออเดอร์แน่นไงใช่ไหมคนก็สั่งดอกไม้กันเยอะ
นะ สุดท้ายเมื่อวานนี้ มีคำชี้แจงออกมาแล้วนะครับผ่านทาง
ค่ะ
Instagram ของคุณแอร์ ภัณฑิลา บอกเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันจากข่าวลือหรือข้อความที่ปรากฏในเพจต่างๆรวมถึงการคาดเดากันไปว่าแอร์และไอซ์ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือการทำธุรกิจผิดกฎหมายนั้น แอร์ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ยืนยันเลยว่าแอร์และไอซ์ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับธุรกิจผิดกฎหมายเหล่านั้นเลยขอข้อความที่โพสต์หรือแชร์ต่อๆกันไปนั้นไม่มีมูลและไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นขอให้พี่ๆสื่อมวลชนและเพื่อนๆที่ติดตามข่าวเรื่องนี้ระมัดระวังในการเสพหรือแชร์สื่อต่างๆทั้งที่ไม่ทราบความจริงเพราะมันก่อให้เกิดความเสียหายกับไอซ์แอร์และคนอื่นที่เกี่ยวข้องที่ต้องพลอยได้รับผลกระทบไปด้วยทั้งที่ไม่เป็นความจริงจริงๆแล้วแอร์และไอซ์ไม่ได้อยากดำเนินคดีกับใครเลยแต่สำหรับบางคนที่เกินเลยไปมากแอร์และไอซ์ก็คงไม่มีทางเลือกนอกจากจะดำเนินการที่จำเป็นเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเอง
ส่วนที่คุณแอร์เนี่ยออกมาชี้แจงช้าไม่ใช่เพราะกลัวความจริงหรืออยากจะหลบนักข่าวบอกตามตรงว่าที่ออกมาชี้แจงช้าส่วนหนึ่งเป็นเพราะตัวแอร์เพิ่งได้ทราบข่าวทั้งหมดอีกส่วนก็เป็นเพราะแอร์เองหลังจากที่ได้ใช้เวลาอ่านข่าวโพสต์และคอมเมนต์ต่างๆทั้งหมดรวมถึงได้ปรึกษากับเพื่อนๆและทีมทนายความแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่ามีส่วนไหนที่มาเกี่ยวข้องกับแอร์หรือไอซ์ได้อย่างไรแต่อยู่ๆก็เกิดการคาดเดาและพาดพิงมาที่แอร์หรือเอารูปแอร์ไปเป็นภาพประกอบข่าวเสียจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันไปใหญ่โตแถมสื่อมวลชนบางรายยังนำเสนอข่าวในเชิงชี้นำสังคมทำให้เข้าใจได้ว่าแอร์และไอซ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวและก่อให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงความน่าเชื่อถือทั้งในวงการบันเทิงและในเชิงธุรกิจทั้งกับตัวแอร์และไอซ์รวมไปถึงธุรกิจของครอบครัว ซึ่งหลังจากที่คุณแอร์ชี้แจงนะคะ ก็มีผู้ใช้ IG ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเหมือนแฟนคลับอะเนาะคนที่ติดตามคุณแอร์อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็จะมีเนี่ย verify account พวกนี้ก็จะเป็นเพื่อนดาราซะเยอะถูกไหมเพราะนี่คือได้
ใช่
verify badge แล้วก็คือเป็นคนที่มีคนติดตามเยอะๆไปให้กำลังใจน้องกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าก็อย่างที่ทราบน้องก็รับงานเยอะวิ่งงานเยอะแล้วก็ทำกิจการร้านขายดอกไม้ที่เขาบอกเขาก็ดูแลมาเท่าไหร่จะร่วมๆ10
อืม ค่ะ
ปีแล้วมั้งเขาก็ตั้งใจทำงานของเขาอ่ะคราวนี้ก็เดี๋ยวก็คงต้องให้พื้นที่กับทางน้องด้วยก็เดี๋ยวคุณจะได้มีความเคลื่อนไหวอะไรที่มากกว่าโพสต์นี้แหละคงใช้เวลาในช่วงนี้รวบรวมอยู่
อืม คือคุณแอร์น่ะเข้าใจเพราะว่า คุณแอร์เป็นคนในวงการถูกไหมเราก็รู้แหละว่าทำธุรกิจอะไรบ้างเขาก็โปรโมทอะไรกันมามากมายก่อนหน้านี้แต่ว่าตัวคุณไอซ์เองเนี่ยเป็นนักธุรกิจสังคมอาจจะอยากรู้แหละว่าเอ๊ะคุณไอซ์ทำอะไรทำไมถึงแบบโปรไฟล์หล่อรวยขนาดนี้อายุแค่ 31 ปีเองนะ
ก็จะไม่ต่างจากกรณีของสามีคุณดิว
เหมือนคุณดิวเราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าเส้นทางการเงินหรือว่าธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยทำอะไรก็อาจจะมาแบ่งปันบอกให้สังคมได้กระจ่างสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็ในคอมเมนต์เมื่อกี้ที่เห็นอยู่ก็มีบางคนเหมือนกันนะที่เป็นชื่อของเพื่อนคุณแอร์ที่มันก็มีความเกี่ยวโยงกับก่อนหน้านี้ที่เขาเปิดชื่อเปิดหน้ามาว่าไปเกี่ยวข้องกับพวกของเรื่องของอะไรอะการขายทะเบียนรถต่างๆการขายยาเสพติดหรืออีเวนต์พวกเว็บพนันต่าง
ยิ่งชาวเน็ตชอบเชื่อมโยงเก่งด้วยก็เดี๋ยวลองดู
ๆใช่ก็มันก็เห็นกันอยู่อ่ะก็เป็นเพื่อนสนิทกันเพราะบางทีภาพมันไปโผล่อยู่เป็นเพื่อนกันเอ๊ะทำธุรกิจด้วยกันอะไรหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวรอความกระจ่างมากกว่านี้
อะไรก็เดี๋ยวมันก็จะมี นี่ชาวเน็ตหรือชาวบัวครับเนี่ย
อ้าวดิฉันพูดถึงเป็นตัวแทนประชาชนเพราะบางทีมันเห็นกันอยู่ชัดๆว่าเอ๊ะมันมีใครมันมีความเกี่ยวโยงยังไงก็อยากให้คุณแอร์เนี่ยออกมาอธิบายให้สังคมเนี่ยกระจ่างด้วยนะคะ
ตัวแทนประชาชน เดี๋ยวคงต้องคงอยู่ในขั้นตอนการปรึกษาทางทนายความอะไรแบบนี้อยู่ว่าเดี๋ยวจะแถลงยังไงนะ
ค่ะ